เดี๋ยวเราจะมากินรังไข่กันนะคะ เปรี้ยวค่ะ นี่นะคะมันเปรี้ยวเปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวเหมือนส้มค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูเนาะ กรรไกรอยู่ไหนอะคะ กรรไกรอะคะเราแกะให้นะ ว้าว นี่นะ อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ขนมอ่ะ ใหญ่ขึ้นถ้วยค่ะ
รสชาติเป็นไงไหมครับถูกใจ
เปรี้ยวค่ะ นี่นะคะมันเปรี้ยวเปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวเหมือนส้มค่ะ อันนี้จะกินไม่ได้อะค่ะ ในป่าเขาก็จะอันนี้ก็กินไม่ได้นะคะไอ้ป่า อันนี้กิน แต่ของเล่นอันนี้มันเป็นขนมกินได้ค่ะมันไม่ใช่ของอื่นนะคะ เนี่ย มันเป็นของจริง อย่าลืมกดติดตามน้องใจนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายนี่ค่ะรังไข่ แหว แหว